อัปเดตข่าวสารค่ะ พี่จีซูค่ะทำบลิงเนี่ยละสายตาจากเธอไม่ได้อีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีการมาแจกความน่ารักสดใสค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเนาะมีการบินไปค่ะจากเกาหลีไปที่ปารีสด้วยลุคนี้ ดูไปก็อมยิ้มตามไปนะคะ พี่ซูค่ะยิ้มน่ารักสดใสสู้กล้องตลอดค่ะ เรียกว่าหันรอบ 360 องศากันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนคืนวันพรุ่งนี้เวลาไทยก็ประมาณ 3 ทุ่มได้ค่ะ เธอก็จะไปเข้าร่วมชมงานแฟชั่นโชว์ของทาง Dior นั่นเอง แต่ว่าก่อนที่จะถึงเวลานั้นค่ะ พี่จีซูก็มีการมาแจกความน่ารักสดใสนะผ่าน vlog ของเธออีกแล้วนะคะ ก็เพิ่งลงไปค่ะเมื่อประมาณสัก2ชั่วโมงที่แล้วได้ เป็น vlog ค่ะที่เธอไปเล่นคอนเสิร์ตให้กับแบ็คพิงค์นะคะ ที่เมืองโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของเดนมาร์กนั่นเอง เรียกว่าก็เป็น vlog แรกค่ะที่มีเซอร์ไพรส์ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเห็นมีการพาคุณพ่อคุณแม่มาเข้ากล้องด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆเนาะเพราะว่านอกจากเธอจะไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยก็ยังมีออกไปชมเมืองค่ะโคเปนเฮเกนกับคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย ซึ่งใน vlog ค่ะมีการแซวเล่นกันไปมาขำๆนะ คือพี่จีซูค่ะออกไปเต้นด้านนอก แล้วก็ถามคุณพ่อคุณแม่ค่ะว่าเออเนี่ยหนูเหมือนนกพิราบหรือเปล่า ซึ่งคุณแม่ก็บอกว่าไม่เหมือนนะคะ เหมือนอีกามากกว่า พี่ซูก็เลยบอกว่าแม่คะพูดแบบนั้นได้ยังไง หนูใส่ชุดเนี่ยเป็นสีเทานะคะ ส่วนคุณพ่อค่ะผู้เข้าข้างคุณแม่ก็มีการเสริมว่า แต่ว่าอีกาเนี่ยมันฉลาดกว่านะลูก พี่ซูก็เลยบอกว่าได้ค่ะงั้นหนูเป็นอีกาก็ได้นะคะ แล้วก็เต้นต่อค่ะอย่างร่าเริงอย่างที่เห็น ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ บ้านนี้ค่ะ ก็ดูแล้วก็รู้เลยนะคะว่าใครใหญ่ที่สุดนะคะ นานๆทีค่ะ หรือว่าเรียกว่าแทบจะไม่ได้เคยเห็นเลยนะ ที่จะมีโมเมนต์ที่คุณพ่อคุณแม่นะอยู่ในเฟรมร่วมเฟรมกันกับพี่จีซูแบบนี้นะคะ และนี่ก็เป็นภาพครอบครัวภาพแรกค่ะ ที่พี่จีซูเปิดเผยให้เราได้เห็นออกมานะคะ ก็เป็นการมอบความสุขนะแบบ 103 องศาตามสไตล์ของพี่จีซูเขาละค่ะ ก็สามารถไปหาดูเพิ่มเติมได้ในช่อง YouTube ของเธอนะคะ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆ ก็เห็นมีเศรษฐีหนุ่มค่ะ ชาวจีนนะวัย 31 ปี คุณสตีเวนจางนักธุรกิจ แล้วก็เป็นประธานสโมสรฟุตบอลของอิตาลีอินเตอร์มิลานค่ะ สงสัยว่าจะโดนน้องลิซ่านะตกเข้าดอมมาแล้วอีกหนึ่งนะคะ เห็นเจ้าตัวค่ะ เริ่มมากดติดตาม IG ของเธอแล้วด้วยนะคะ คุณผู้ชมน้องลิซ่านี่ก็ตกคนดังๆค่ะ เรียกว่าทุกวงการนะเข้าดอมมาได้โดยตลอดนะคะ และนี่ก็เป็นอัปเดตความน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวใหม่ๆของสาวๆแบล็คพิงค์นะก็เอามาเล่าสู่กันฟังค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า